โห หลุด เฮ้ย เกือบอดแดก แผลฉีก
สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ นี่วันอาทิตย์ตอนเช้าๆครับนี่ครับ หายิง ปลาแรดครับ หมายแม่น้ำปิงจังหวัดตากครับ อยู่ในโซนเขตอำเภอวังเจ้านะครับ ดูหมายตอนเช้าๆครับ มาเลาะยิงปลาแรดครับ หลังจากที่ไม่ได้ มายิง สองสามเดือนได้แล้วมั้ง แล้วก็มีมาเมื่อวาน เมื่อวานมายิงอยู่ แล้วก็วันนี้มาซ้ำอีก นะครับ มาสายนะครับ จะเจ็ดโมงแล้ว ยังรีบตื่นสาย หน้าตาไม่ล้างเลย ลุกได้ก็คว้าปืนมาเลย โอเค เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ไปลุยกันเลย
โดนแล้วครับ ปลา นินปลานิน ปลานินครับ โห หลุด เฮ้ย เกือบอดแดก แผลฉีก เกือบอดแดกแล้วท่านผู้ชม อุ้ยหลุดเลยยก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  โอ้ เคว้งขึ้นไปก่อนเลย เกือบอด โดนไหมนะ ฟัง
ดินดำเนี้ย
เออ ไม่โดนฟังฟัง เร็ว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 มันยังอยู่ เห็นไหมนะ นะเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห ได้ เนี่ยน้องโดนแล้วครับ เออเมื่อ เมื่อกี้พี่ก็ดึงขึ้นมาเนี่ยลุดลงไปตะคุบไม่ทั่วไม่ทัน
ไม่น่าใช่ปลานิลเลย
ตัวดำๆเงี้ย
มันมาลึก
ปลาเลย
ไม่รู้เนี่ย
เหมือนปลากระสูบเปล่า ไม่ใช่ว่ะ
ฮะ
ไม่ใช่อย่างใครพวกปลานวลจันทร์พวกปลายีซกอ่ะ
เออนวลจันทร์
เนาะแต่ว่าตัวตัวไม่โต โอ้ความแม่นไร้กาดล้อหัวเลย นี่ ปืนศูนย์ปืนศูนย์
นวลจันทร์
ของช่างมะเขือเทศ โฉมหน้ามือปืน อันนี้ทั้งมืออันนี้ทั้งเป็นมือปืนทั้ง นักรบใต้น้ำเลยเนี่ยกลางคืนก็ดำ กลางกลางวันยิงบก
ตัวใหญ่มันเข้าเข้าไผ่แน่เลยวะพี่ ปลานิล
กล้องไม่ติดอ่ะไอ้ห่าเอ้ย เสียดายช็อตยิงสวยๆ อะไร ไปไหนแล้ว เออมันอยู่ในนี้แหละ เสียดายช็อตยิง ยิงจากข้างบนนู่นเนี่ยปืนวางอยู่ กดกล้องเราหรือว่ากล้องติด กดเสร็จก็ยิงเลย กล้องติดที่ไหนแล้วเนี่ย นี่ครับ สรุปผลงานเช้านี้ครับเช้าวันอาทิตย์หน้ามืดจังวะ ได้คนละสองแต้มครับนี่ น้องดง สองแต้มปลานิลกับปลาเล็ดปลานิลนี่ไซโล
ใหญ่เท่าหน้า
อืม มืดว่ะ
เฮ้ย
นี่เออนี่
ใหญ่เท่าหน้า
ส่วนผมก็ได้สองตัวอยู่หน้ารถ สองตัว
ดำเลยนะดำเลยนะ
เสียดายช็อตยิง
เบอร์เลยใช่ไหม
ไปล่อปืนเลยอะ
ฮะ
ล่อปืนดำมาเลยอะ
ไปดูก็ครั้ง
อืมนี่ เปลี่ยนชุดแล้วจะไปล่อปืนดำแล้วนี่ เนี่ยไอตัวใหญ่ที่เรายิงกันอะ
ไหน
เนี่ย
เออ
ตัวเบลอเลยโด่งล่อไปแล้ว
ไม่ตัวโต
ที่เรายิงที่เรายิงกันสองทียิงไม่โดน
แม่ว่ายมานิ่งๆเลย
ฮะ
ว่ายมานิ่งๆเลย
อืม ไปลงน้ำ
เออ
มันได้เพจจนได้
โอเคครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ